บรรดาน ร็อดเจอร์นายใหญ่จิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ยิ้มแก้มปริหลังลูกทีมเล่นด้วยความอดทนนำไปสู่การบุกชนะอาร์เซนอลในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมชี้ทีมพยายามมีสมาธิและไม่เปิดพื้นที่ว่างให้เจ้าบ้านจากนั้นก็อาศัยโอกาสเหมาะๆทำประตูซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ เกมนี้เจ้าถิ่นชวดขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 4 เมื่อเล็กซองลากาเซตโขกเข้าไปแล้วแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ประตูหลัง VAR ระบุว่ากรานิชาก้าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและมีส่วนร่วมกับประตูขณะที่ครึ่งหลังอาร์เซนอลก็มีโอกาสยิงประตูอีกหลายครั้งแต่ทำไม่สำเร็จสุดท้ายโดนเจมี่วาร์ดี้ที่ลงมาเป็นตัวสำรองลงโทษโหม่งประตูชัยให้ทีมเยือนในนาทีที่ 80 จากชัยชนะของเลสเตอร์ครั้งนี้ทำให้เป็นการบุกเอาชนะอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1973 รวมถึงทำให้ไอ้ปืนใหญ่ปราชัยคาบ้านเป็นนัดแรกหลังครองสถิติไร้พ่ายเกมเหย้ามา 32 นัดติดโดยชนะ 26 เสมอ 6 ร็อดเจอร์กล่าวหลังจบเกมว่า นักเตะทุกคนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแนวคิดของเราคือคุณต้องสู้กับนักเตะชั้นยอดและต้องไม่เปิดพื้นที่ว่างเด็ดขาด ลูกทีมของผมทำงานหนักเพื่อปิดพื้นที่ทั้งหมดแต่เมื่อเราต้องสู้กับทีมที่มีคุณภาพและเต็มไปด้วยความรวดเร็วคุณต้องมีความเตรียมพร้อมในรูปแบบที่แตกต่าง เรารู้ว่าเราเป็นทีมที่มีคุณภาพและความรวดเร็ว รวมทั้งเรายังมีโอกาสในการยิงประตู ผมคิดว่าหากเราเล่นด้วยสมาธิซึ่งเกมนี้นักเตะทุกคนสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ประตูที่ทำได้เป็นการผ่านบอลที่น่าเหลือเชื่อเราต้องมีการเคลื่อนที่เพื่อหาที่ว่างขณะที่เจมี่วาร์ดี้มีการเคลื่อนที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและยิงประตูได้อย่างสุดเฉียบคม ทุกๆคนพูดถึงประตูของวาร์ดี้ในการเล่นกับอาร์เซนอลและบรรดาทีมใหญ่ๆนั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นนักเตะชั้นยอดเขาสามารถช่วยเหลือทีมได้ในเวลาที่ลงเล่นเกมใหญ่และสิ่งนี้แสดงออกมาให้เห็นถึงระดับของเขาเขาเป็นกองหน้าเวิลด์คลาสและโชคดีมากที่ผมมีเขาอยู่ที่นี่ผมคิดว่าเราสมควรที่จะชนะในเกมนัดนี้แล้ว เจมี่วาร์ดี้กองหน้าจากเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นตัวแสบของอาร์เซนอลอย่างแท้จริงเมื่อทำประตูที่ 11 ใส่ปืนใหญ่จากการลงเล่นเจอกันทั้งหมด 12 นัด วาร์ดี้กลายเป็นฮีโร่ของเลสเตอร์อีกนัดเมื่อลงสำรองโขกประตูชัยให้กับทีมบุกเอาชนะอาร์เซนอล 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาที่ผ่านมา ประตูล่าสุดของหัวหอกความเร็วสูงคือประตูที่ 11 ที่ยิงอาร์เซนอลได้จากการลงสนามเจอกัน 12 นัดและเป็นรองเวย์น รูนี่เพียงคนเดียวเท่านั้นสำหรับนักเตะที่ชอบยิงไอ้ปืนใหญ่มากที่สุด นอกจากนี้วาร์ดี้ยังทำสถิติยิงในพรีเมียร์ลีก 109 ลูกเทียบเท่ากับไรอันกิ๊กปีกตำนานของแมนยูไนเต็ดด้วย ทำเอาแฟนบอลทางโซเชียลมีเดียถึงกับฮือฮาหลังจากได้เห็นข้อความบนสนับแข้งของเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงเลสเตอร์ซิตี้ก่อนลงสนามมายิงประตูชัยให้ทีมเอาชนะอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ทำเอาแฟนบอลถึงกับขำหนักมากเมื่อได้เห็นข้อความบนสนับแข้งของเจมี่วาร์ดี้ที่ใส่ลงแข่งกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา วาร์ดี้ลุกจากม้านั่งสำรองที่เอมิเรตสเตเดียมมาทำประตูชัยช่วยให้เลสเตอร์เอาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1973 โดยวาร์ดี้เป็นนักเตะที่ชอบอิงอาร์เซนอลและเมื่อคืนก็เป็นเขาอีกครั้งที่ยิงได้สำเร็จแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมเนื่องจากมีปัญหาเจ็บน่อง ในขณะที่กำลังเตรียมตัวที่จะลงเล่นอยู่ข้างสนามแฟนๆก็ได้เห็นวาร์ดี้ถือสนับแข้งที่เขียนคล้ายคำคมว่า Chat shit get bad พูดจางี่เง่าแบบนี้ต้องโดนฟาดสักป้าบซึ่งประโยคนี้เหมือนเป็นสโลแกนประจำตัวของวาร์ดี้เลยก็ว่าได้งานนี้ทำเอากองเชียร์ของทีมอดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างคับคั่งหลังเจ้าตัวลงมาโขกประตูชัยให้กับเลสเตอร์ ได้เห็นสนับแข้งของเจมี่วาร์ดี้แล้วจากนั้นก็ลงมาและทำประตูฉันรักเขาจังเลย จัดเรทให้สนับแข้งของวาร์ดี้ด้วยเราเป็นแฟนคลับของสนับแข้งเจมี่วาร์ดี้ ปาเต้เห็นสนับแข้งของวาร์ดี้แล้วก็คงคิดว่าไม่นะผมเป็นคนดี เจมี่วาร์ดี้เขียนว่าพูดจางี่เง่าแบบนี้ต้องโดนตบไว้บนสนามแข้งนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เห็นวันนี้พีคสุดๆเลยวาร์ดี้ โดยวาร์ดี้กล่าวหลังจบเกมว่าเราข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยไม่เสียประตูและเราก็เริ่มเข้าสู่เกมและเล่นได้ดีและกลับออกมาพร้อมชัยชนะ 1-0 มันยิ่งใหญ่สำหรับเราแต่ก็เป็นแค่เกมนัดถัดไปเรามีผลการแข่งขันที่ไม่ดี 2-3 ครั้งและแค่ต้องการทำให้ถูกต้องมันเป็นการขึ้นเกมที่ดีเจมเห็นผมว่างและก็วางลูกมาให้ผมได้ดีจริงๆโชคดีที่ผมสร้างผลกระทบให้ทีมได้และเราก็คว้า3แต้มกลับบ้านมันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเล็กน้อยเพราะ2เกมที่ผ่านมาไม่ดีพอและตอนนี้เราก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น